ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋านะคะ ใส่ iPad เนาะ วันนี้จะหยิบมารีวิว หนึ่ง รุ่นจาก Gucci นะคะ ที่ใส่ iPad ได้แล้วก็น่ารักมากๆด้วยค่ะ วันนี้ที่ตันหยิบมานะคะ เป็นรุ่นนี้เลย Gucci Kid Tote นะคะ ก็จริงๆน้องในเว็บไซต์นะคะ น้องจะมีชื่อว่า Children Tote นะคะ แต่ว่าในวงการแบรนด์เนมเนาะเขาชอบใช้คำว่า Kid Tote กันมากกว่า ไม่รู้ว่าเพราะว่าอาจจะคำว่า Kid เนี่ย เค ไอ ดี นะคะ มันสั้นกว่าหรือเปล่า ก็เลยเรียกเป็นคำนี้นะคะใดๆน้องเป็นรุ่นที่สำหรับเด็กๆเนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่อย่างเราก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีการจำกัดหรอกเนาะว่า ต้องเด็กใช้เท่านั้นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญน้องแบบน่ารักมากๆด้วยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าของน้องเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ลายอันนี้นะคะน้องก็จะเป็นผีเสื้อเนาะ แล้วก็ไม่ได้ผีเสื้อธรรมดาด้วยนะ เป็นผีเสื้อเรนโบว์ค่ะ ซึ่งมีความน่ารักมากๆเลยอะให้ดูใกล้ๆนะคะ น้องจะมีปีกสองชั้นเนาะ น่ารักมากๆเลย ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่เรียกว่าหายากนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่คนหลายๆคนชอบสะสมค่ะ เพราะว่าลายมันมีหลากหลายนั่นเอง ก็เลยเป็นการทำให้แม่ๆหลายคนเนี่ยสะสมรุ่นนี้นะคะ ก็เพราะเขามีหลากหลายลายนี่แหละนะคะ มันมีบางช่วงเนาะที่ราคาน้องรุ่นนี้นะคะ ก็ขยับสูงไปถึง สามหมื่น กว่าเลยทีเดียวนะคะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหายากของแต่ละลายด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเนาะ ช่วงนี้ราคาก็เริ่ม drop ลงมาแล้ว ใครที่กำลังหาน้องแบบใบที่น้ำหนักเบาๆนะคะ แล้วก็ค่าตัวก็เบาๆอยู่นะคะ น้องใบนี้ก็เรียกว่าไม่ถึง สองหมื่น นะคะ น่าใช้งานมากๆเลย สำหรับไซส์นะคะ เดี๋ยวตันแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ จะได้ลองไปเทียบกันก่อนเนาะว่าไซส์ประมาณนี้นะคะ เหมาะหรือเปล่าเนาะ ซึ่งที่ทันถืออยู่นี้นะคะ ตันไม่ได้ใส่ที่จัดระเบียบหรืออะไรใดๆข้างในเลยเนาะ ถือว่าน้องยังทรงสวยอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวลายกระเป๋าของน้องเนาะ จะเป็น canvas นะคะ จะเป็นลาย Gucci เนาะ ก็ยังสวยมากๆอยู่ แล้วก็ทรงก็สวยเลยนะคะ แบบนี้เนาะ และที่สำคัญคือน้องน้ำหนักเบานั่นแหละ ก็เลยอาจจะเป็นรุ่นที่ดีไซน์มาเหมาะกับเด็กๆนะคะ ด้านฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถวางตั้งได้เลยนะคะ ส่วน handle จะเป็น handle แบบสั้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะเล่นเป็นตัวหนังสีแดงค่ะ ตัว สีแดงเนี่ยก็คือสีแดงกินไปถึงด้านในเลยนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนปากกระเป๋าเนี่ยเขาจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ก็ติดได้ดีปกตินะคะ แน่นดีเนาะ ด้านในเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีตัวช่องเล็กมาให้นะคะ หนึ่งช่องนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใส่ iPad ให้ดูเนาะ อันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราใส่แบบตั้งมันจะเป็นประมาณนี้ ตอนแนะนำว่าให้เราใส่แบบนอนนะคะ ก็จะ สามารถปิด อ๋อไม่ใช่สิ มันจะพอดีพอดีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ใส่ได้พอดีพอดีเลย รุ่นนี้เหมาะกับการแบบไปช้อปปิ้งถือไปที่ต่างๆได้เลยนะคะ สบายๆ หรือว่าจะถือออกงานก็ได้ ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ค่าตัวไม่แรงด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยในช็อปเนี่ยไม่มีแล้วนะ ใครที่กำลังแบบสะสมอยู่นะคะ หรือจะเอาไปใช้งานก็เรียกว่าเหมาะมากๆนะคะ ใครอยากได้สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line at White Brandname นะคะ หรือว่าไม่อยากได้รุ่นนี้นะคะ อยากได้รุ่นอื่นแล้วก็มีให้ช้อปปิ้งอีกเพียบเลยนะคะ อยู่ที่ Line VIP Group นะคะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้ที่ Top Comment นะคะจะปักหมุดไว้ให้ค่ะ ก็อย่าลืมตอบคำถามก่อนนะคะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ เดี๋ยวแอดมินไม่อนุมัตินะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ใช้จนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้เลยอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ